น่าจะสองตัว เอาอะไรนี่
เป็นไงเฮ้ย หนึ่งตัวเอ้ย
แต่
ตัวใหญ่แล้วครับ
ตายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวไม่ตาย
เฮ้ยเอา
ตาย
ลาวกันเลยมั้ง
มันตาย ดูเล่าโอ้สวัสดีครับวันนี้ครับกับพบพ่อกันแล้วเนาะ EP นี่ก็ มาเจอกัน EP แรกเนาะ
ของปี67นะครับปี 67ปีนี้ใส่หลาเนาะหลาได้นี่
แม่นแม่น
โอ้เข้าจนมาหมดละ
มันหาเหยื่อยากเนาะถ้ามันหา
ปลาเข็งบ่มีครับ
ปลาเค็งนี่ นะครับ FC บ่ได้มีปลาเค็งก็บอกไหนเด้อครับเด้อบ่ได้เอาฟรีดอกก็สิไปซื้อละ เนาะเอา ฝากติดไลค์ฝากติดตามกันเด้อ
โอเคครับปะตามกันไป
พ่อกันที่ไหนไป ใช่แล้ว
วิธีการใส่ครับ
ดูลกง่ายนะครับ
แล้วก็เอาหยามาปิดนะครับผม
แม่น
ทำมายาม อันนี้ตอนกลางคืนสิบยามนะครับยามตอนเช้าทีเดียวเลยเด้อพี่น้อง
ถ้าอยู่ในทางยามก็คือเท่านั้น
เป็นหยัง
เอ้าเขายามปีไหนเขาก็ได้
เออเนาะ
วันนี้เขาก็มีแผนหนึ่งนะครับเนาะ นี่ ในทางนี้ครับ
เดี๋ยวเที่ยงตามไปเลย ไปใส่ บ่ เจอทีมงานนะครับมาเห็นพอดี เขาซอโซมหากินง่ายแท้ นี่นะครับผมท่านเที่ยงกำลังใส่ครับ ส่วนมะขามในบ้าน ผมเคยใส่ที่เคยได้ทำมาเบิกปีนี้จะสิได้หรือบ่
แม่ครับ
มาลุ้นกันนะครับผม ตอนเช้า พระเที่ยงเจอยังนะครับผมใส่
เอาวันนี้เจอดังกบครับ
ใส่ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรื่องพันเที่ยงซี่เดี๋ยวผมพาเบิก โอ้ห้อยตีนเลยไร
แม่นี่ดังกบ
ดังกบครับ
เขาจะใส่นี่แหละ
นี่เลยเด้อนี่พี่น้องนี่คือบอกห้อยตีนมันสักเที่ยงซี่ห้อยตีนนะพัน
นี่ครับ
นี่ เออแม่นเลยนี่ อันนี้ก็เจอดั้งวันนี้แล้วนะครับ
พี่น้องเฮ้ยสุดยอด นี่ แบบนี้เลย
ใส่
นี่ครับนี่ครับดังมัน
ข้างในกูนะครับโอ้มีคนโทรเข้าบอกคน
ว่าเลย
อันนี้ใส่กบป่าครับกบป่านะครับนี่ ไม่ได้ใส่ในทุ่งนาเลยกบป่าครับ
แม่น
แถวถนนหนทางโอ้ย จอนแสงครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าเราสิได้หรือบ่นะเอากัน ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> มาแล้วเที่ยงพรมาแล้ว หมายลับนะครับหมายลับ อันเที่ยงเราเบิ่งยังกระโดดแล้วเฮ้ย หมายลับที่ไม่ลับครับ แต่คนไม่ค่อยรู้กัน หมายมารได้นี่ครับ เป็นไงพระเที่ยง
ปีนี้คือเป็นคือเก่าพี่น้อง
ฮะ
เนี่ย
โอเค
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะตอนเช้ามาก็เฮามาเบิ่งเนาะมายามเบิ่งลางแรกเนาะ
หลังแรกครับ
ลางแรก
สีมานหรือบ่ครับผม
โอ้โหเปียกพี่น้องเอ้ย
ใจทอดเลยโป้เปียกเลย
เอามีแต่งูเฮ้ย
ไอ้งูเห่าดีโทษมันดิวะ โอ้ยงูอีโกะ
กบพร้อม
ฮะ
มีกบพร้อมแต่งูเข้า
ใช้กบหาตายอยู่บ่
บ่ตายนี่
โอ้มาแล้วครับลังแรกครับ
แล้วคุบออกไป
เออโอเค
เอาไปแล้วคุบไปเดินแล้วเอางูออก
โอ้หลังที่สองนะครับน้ำแห้งพี่น้องเลย ไปได้ปะเที่ยง
ได้ได้กบหนึ่งตัว
ได้ครบหนึ่งตัวปลาดิ
ปลามีท้องกบ
ได้ยาวว่าแต่โอ้โหมาอยู่นะครับหลังที่สอง ตัวใหญ่บ่เฮ้ยกบน้อยเนาะ
น้อย
เพราะกบยังบ่ใหญ่โอ้พี่น้องลางข้างในครับกบถึกแล้วเห็นกระโดดเลย ต้องลายตัวแน่นอนลางนะ เห็นเลยผมส่งเห็นแต่แจ็คพุด นี่ กระโดดครับตึ้งๆดีฮะนะฮะ แจ็คตัวนะพันเที่ยง โอ้ หวานขนาด3ตัว เห็นมันโดดดึงๆนี่ครับตรงที่มันมีเบ้านะครับนี่ครับผม โอ้3ตัววะ
สามตัว
หวาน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  อีกหลังนึงครับผมมีเบ้าคือเดียวเลย จากตัวพัดที่
ตัวใหญ่มากเลย
กี่ตัวครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อแต่มันตัวใหญ่ หลังที่3ครับผมได้2ตัว ได้2ตัวครับปลาเข็งไม่ตายครับโอ้โห โอ้กำลังตัวอีกแล้ว กูอยู่ใส่ได้วะนี่ ใส่กับพานไปไหน
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ โอ้มานอาลีเฮ้ย โอ้ มาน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 มีแต่ตัวละ2-3ตัวปลาเค็งกับปลาตายคุ้มขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้มานแค่นี้
ใช่ใช่ ตายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวไม่ตาย
เฮ้ยเอาลาวกันเลยมั้ง
มันตาย ตัวลาว คือไปยังน้ำมันเบิด บ่เออเอาซะใกล้ถึงว่าอะไรคือ
หลังนี้ครับคิดถึงอยู่ป่ะครับ โอ้ฟาวเลยพันเทียงว่า
โอ้กบใหญ่โอ้
โป ออกทางไหน โอ้รอบบดีครับ
งาปีนงาปีน
หลังนี่อะพันเที่ยงใส่ ลืมแล้วนะครับในป่าเลย มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ บ่ได้แล้วครับผม
สองตัวเหมือนเดิม
ฮะ โอ้มาอยู่นะครับสองตัวอีกแล้วครับโอ้ย
จริง
โอ้ยเฮ้ยปลาเค็ง หลักสุดท้ายครับ เฮ้ยได้เว้ย กบเล็กครับ นี่หนึ่งตัว
โอ้ยทำมีตัวเดิม
เป็นไงเฮ้ย หนึ่งตัวเอ้ย
จริงตัวนี้จริงใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่แล้วครับ อีกอ่ะโอ้ยถึงเฮ้ย มันเที่ยงถึงได้ โอ้ตัวไหนเที่ยง
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวสองตัว โอ้กบไง
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอดเลยเหรอ
เดี๋ยวกับเบื้องล้าวเลยรู้เรื่องกับเบื้องล้าว
เออ
เอากันได้
นี่ครับ หลังที่สาม
โอ้น่าสิบถือไปได้ตัวนี้
โอ้บ่ถือเฮ้ย บ่ได้เด้อครับ
โดนครับ
ฮะ
โดน
ใส่
กระปู แล้วปลาไปใส่เบิร์ดว่าโอ้ตกกระปูงะเข้า จับตัวเลยน่าสองตัว เอาอะไรนี่
สองตัวผ่านไป ตัวนี้กี่ตัวครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวตัวใหญ่ครับ นี่ลงครับ ปลาเค็งมาตายไปเทศลงอ่าง
เออปลาเค็งผมปลาตาย คือชุลางเลยชุลางเลย
ส่วนมะขาม อยากเสียงเยอะ
ง่ายง่ายไม่เข่าเนาะ
มันได้กลิ่นนะมันได้กลิ่นปลาเค็ง นี่ครับนี่ครับสามตัว
สองสองสอง
สองสอง สอง ไม่แบ่งกันกิน ปลาเค็งลงนะครับตัวนึง
ก็มานี่ดิสิ
ตัวใหญ่
น่าจะได้2 โล
ปึ๊บ